อืม ยายขายตุ๊กตาด้วยผ้าถุงด้วย อู้ เยอะเลย ผืนละกี่บาทนี่ สามผืนห้าสิบโอ้ถูกเนาะ โอ้โห โอ้โห อ่ะเราไปชมบรรยากาศต่อครับ มาชมอีกช่วงหนึ่งนะครับผมกับ บ้านตากแดดนะครับ ต้นโพคู่นะวันนี้ก็มีภาพยนตร์นะนันทวัน นะครับมาฉาย นะครับอันนี้บรรยากาศในร้านค้านะครับงานนะครับผม ร้านค้านี่ มายังไม่หมดนะครับผม ก็มีหลายอย่างที่ขายนะ อ่ะ เอฟ ซี นันทวันเข้ามาแล้วครับผมแต่เสียงยังไม่ลองฮะ ยังไม่ลองยังไม่ลอง <laughs> พบกันคืนนี้นันทวันนะ มาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับแอดมินนะฮะหลังจากที่เคยมาแล้วครับตั้งแต่สามปีโหตั้งนานแล้ว แต่วันนี้ วันที่สิบเก้านะครับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแอดมินก็มาถึงอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนตอนมาในช่วงงานประจำปีก็น่าจะมีสอยดาวอยู่ฝั่งนี้นะครับผมตรงนี้เอง แล้วก็มีทุกปีก็จะนำภาพยนตร์ของนันทวันมาสมโภชนะครับ อันนี้ก็เป็นงานกฐินนะครับไม่ใช่งานประจำปีงานกฐินสามัคคีนะครับ ตอนแรกว่าจะฉายที่วัดนะครับพอดีก็ที่วัดมีงานนะครับ มีพระมรณภาพก็เลยต้องมาจัดที่ ไป ข้าง ต้นโพคู่นะครับ นะครับชมบรรยากาศนะฮะ ร้านค้านะครับประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับผม ร้านค้าประกอบปิดนะ มากับ อันนี้ประชาเบียวุ้น
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีวะครับผมเซาะยึงของกราว
มากับใครวันนี้มาใครวันนี้
ก็
โอ้เซาะกราวของยึง
อันนี้อีกคลิปบอกสวัสดีครับ
มันแซวยุไม่พาตะลินมาบอกว่าให้พามา
<laughs> นี่พา
ไม่เขาแอบชอบซุ่มไงเขาชอบซุ่มก็ชอบซุ่มมากับบังเทพ
ไม่ ฮะ นั่นแหละว่าแอบมาแต่คนเดียว
<laughs> เออ ก็มากับพี่เทพ
วันนั้นวันนั้นก็อะไรจินดาสู้ไปอีกแน่นอนมากเลย
<laughs> ไม่ธรรมดาดิ
เขาเขาไม่ชวนผมเลยนะ
ไปผมเห็นเอ้าโอ้ไปสู้ไปอีก
<laughs> เออ
ไอ้วันบ้านปะไม่มา
เออ
ไปว่าไปบ้านจินดา
เออไปจินดาเนาะ <laughs> ไอ้
เขาเขาชอบไกล
ไกลมากเลยนะนะ
ไกลไหมบ้านจินดาวันนั้นระยะทาง
ก็ไปไปลงทางไปอะไรหนองตาดไปหนองตาดนู่นมาทางเมืองลิงไม่ยอมมาเนี่ย
ลงทางด้วย เนาะมันปกติเนาะพวกเราเวลาเราไม่เคยไปนะมันปกติถ้าเจ้าถิ่นเขาก็เหมือนว่า
เออ
แค่นี้ยังหลงลงอะไรก็ไม่เคยไปเนาะ
เออ เออนั่นแหละ <laughs> อ่าดูบรรยากาศต่อฮะ โอ้ บรรเลงเครื่องปั่นไฟแล้วนะครับ standby เรียบร้อยนะฮะ น่าจะถึงเวลาที่จะลองเสียงแล้วนะครับผม เนี่ย อ่าคนก็เริ่มหลั่งไหลมานะครับแม่ค้านะแม่ค้า ถ้าหลั่งไหลมาคนก็ส่วนมากจะมาซื้อของซื้อของเสร็จก็กลับบ้านแต่ตอนในช่วงกลางคืนเนี่ยโอ้คนเยอะเต็มเลยนะครับผม อ่ะ ดีเจนุเตรียมความพร้อมเปิดไฟ นะครับเปิดไฟ แอล อี ดี นะฮะนันทวันภาพยนตร์ตัวเนี้ย หลังเปิดไฟอยู่อ่า ไปแล้ว standby เรียบร้อยนะครับผมสลับเครื่องปั่นไฟอยู่ฝั่งโน้นนะ ไกลๆนะมองเห็นนะไหน นี่เครื่องปั่นไฟก็อยู่ข้างๆต้นโพนะ ก็ต้องรีบถ่ายโอ้ ของกินเยอะแยะนะครับผมของเล่นก็มีนะ ฝั่งโน้นก็เป็นของเล่นของเด็กๆนะ ก็มีด้วยนะครับ นะเราต้องชมร้านค้าก่อนครับ รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะครับร้านค้า <laughs> ก็เขตนี้เป็นเขตพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขนาดในเขตบุรีรัมย์ก็ยังรู้จักไม่หมดเลยนะครับผม นะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้ยังไม่มานะรอสักครู่เดี๋ยวก็มา ตอนนี้ยังไม่มาอ่า ถ้าได้ยินเสียงลองเสียงก็ เอฟ ซี อาจจะมาได้นะครับผม มาเต็มนี่แหละครับผม ทุกๆครั้งทุกๆครั้งที่นันทวันลงเสียง เอฟ ซี ก็จะมาฟังนะครับ โอ้โหงานนี้นะครับ เป็นงานกฐินนะครับผม ไม่ใช่งานประจำปีงานประจำปีก็ส่วนมากจะจัดช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่ ตรงนี้ตรงนี้นะครับก็พี่น้องให้การต้อนรับดีมากเลยนะครับ เยอะนะครับเต็มพื้นที่ตรงนี้นะฮะ วันนี้ก็เช่นกันนะฮะ วันนี้ก็เช่นกัน ก็คืนนี้ ได้ข่าวว่า อ่าเขาว่าอะไร ทีมงานนะไม่ใช่ทีมงานก็สาวๆนะครับที่มาเต้นหน้าจอ คืนนี้ก็มารวมตัวกันนะครับเพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะครับตรงนี้ จุดศูนย์กลางที่ สาวๆนะครับหนุ่มๆก็จะมาเต้นร่วมกันตรงนี้นะครับกับ ใกล้กับต้นโพคู่เนาะ ทุกๆปีนะครับก็มีงานประจำปีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเอานันทวันมาซะส่วนใหญ่นะครับ ก็มีนะครับงานประจำปีก็มีสอยดาวนะครับสอยดาวและก็หนัง นะครับมาให้ชมนะครับผม บริเวณตรงนี้ก็พื้นที่กว้างขวางนะ พื้นที่ใหญ่มากนะ นะครับ ก็หน่วยดังนะครับนันทวันก็เป็นหน่วยดังของจังหวัดสุรินทร์อีกหน่วยหนึ่งนะครับมีชื่อนะครับมามากกว่าสี่สิบปีนะครับตั้งแต่แอดมิน อายุประมาณ สิบสี่ สิบห้านะครับสิบสี่ สิบห้านั้นก็นันทวันก็กำลังมีชื่อเสียงอยู่นะครับผมก็ไปฉายแถวแถว บ้านของแอดมินนะครับก็ หนึ่งเดือนนะ นะฮะหลายครั้งด้วยกันบางทีก็จะเป็นงานการกุศลนะครับงานกุศลงานการกุศลก็คือ งานที่ เจ้าภาพคนหนึ่งนะครับจัดมาเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไร จัดมาแล้วก็ต้องหา รายได้นะครับ ในเขตของแอดมินนั้นก็ มาบ่อยนะครับสำหรับหน่วยนันทวันภาพยนตร์เมื่อสมัย สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว
คนมึงหล่อเกินใช่ไหม
ไหนไหนคนหล่อนี่บอก
ผมหล่อเกินไง
เออ
ผมหล่อเกินอ่ะ
แปลแปลไว้ไม่มีไปหล่อเกินไป <laughs> เออเด็กๆอ่า นะครับก็พี่น้อง อ่าในบ้านตากแดดก็รอฟังเสียงแล้วนะครับ ดีเจนุกกำลังเตรียมเพลงอยู่นะครับทีมงาน ทีมงานต่อระบบไฟยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จเลย ยังอยู่นะครับผมยังอยู่แน่ โอ้โหเสียงเพลงไม่รู้มาจากไหนครับผมน่าจะไม่เป็นไรนะเพราะ เสียงดังนะครับ นี่ครับเป็นต้นโพต้นโพคู่ตรงนี้นะครับก็จะมีงานประจำปีนะมา มาเล่นก็มาฉลองต้นโพคู่นะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มาฉลองต้นโพคู่จะเป็นงานกฐินนะ งานกฐินสามัคคี นะครับก็วัดจะอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลัง อ่าอ่ะลองเสียงปล่อยเสียงแหลมเลยเช็ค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 นะ นี่ฮะ ใกล้เวลาที่จะเริ่มบรรเลงแล้ว ลองเสียงอ่ะ ใกล้เวลาที่ลองเสียง ข้างบนก็ทีมงานยังทำไม่เสร็จนะครับ นี่ฮะ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับก็แอดมินมานะครับโอ้นานเลยจนลืมไม่ได้โอ้จนลืมได้ลืมไปแล้วนะครับว่า เออเคยมาแถวนี้นะครับ วันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เนาะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ <laughs> ที่นั่งนะนั่งตรงโน้นนะครับผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อ่า นะครับก็มาดู นะครับอ๋อลองเสียงออกมาแล้ว อ่า
D J Christian Live Remix.
อ่า ปล่อยเสียงเสียงกลางนะครับฝั่งฝั่งซ้ายก่อนนะ อันนี้ฝั่งขวายังไม่ปล่อยนะ นี่เอาเริ่มแล้ว เอาเดี๋ยวเราจะรอฟังในการ ลองเสียงอีกช่วงหนึ่งอ่ะ ฝั่งขวาปล่อยแล้ว เงียบอืม อ่ะเตรียมตัวนะ นะครับผม อ๋อขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่รับชมนะครับเดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับกับ YouTube ครับสวัสดีครับ